วันนี้วันศุกร์ที่เก้า
เมื่อไหร่ไปดูซีอุยครับ
ตุลาคม อยากไปดูซีอุยเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นวันที่เด็กๆได้รับหัวข้ออะไรครับ
โลกของดอกไม้
โลกของดอกไม้ รู้สึกว่าเด็กผู้ชายของเรากลุ่มนี้ จะทำท่าแปลกๆเมื่อได้หัวข้อนี้ คิดน่าดูเลย พี่วานได้แต่อมยิ้ม เป็นผู้ชายก็ชอบดอกไม้ได้ทำไมอ่ะ
คิดไม่ออกจะเอาดอกอะไร
เอก เอกได้ไหมคิดออกไหมครับ
คิดออก เอาทุกอย่างให้เป็นดอกไม้เลย
ต้นกล้าล่ะครับ
คิดไม่ค่อยออกเลย
คิดไม่ค่อยออกเลย เออ
เป็นมอติกจึงเลยต้องไป
คิดออกไหมครับ
คิดออกครับ
โอ้โห เก่งมากเลยครับ
อยอ
นี่คือคือน้องพี
อยส
อ่ะคนนี้เจ๋งมาก
อยส
อ่ะคุณมีน ดอกไม้ของคุณมีน มี คุณไอ้มดแดง ทำไมครับ
กำลังวิ่งเอาดอกไม้นึกมันเป็นเงินดอกไม้
มือไม้แล้วเฮลมีทำไมอ่ะ ดอกไม้ลุมทำร้ายมดแดงเหรอ <laughs> ก็เป็นอารมณ์ของดอกไม้ของเด็กผู้ชายนะครับ สนุกดี
ฟันรถออกมาเป็นดอกไม้อโรมา
ขอให้รอบเดียวผ่านนะ เอารอบเดียวผ่าน
อ่า
เดี๋ยว อ่ะทุกคนพร้อม พนมมือ
อาหารกลางวันวันนี้ เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณคุณพ่อคุณแม่
เอาใหม่เลย อดเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ได้กินกัน ตั้งใจเอาใหม่ พร้อม พนมมือพี่เอก
อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ขอขอบพระคุณมากครับ
อ่าเชิญรับประทานได้ โอ้โห เกือบไปแล้ว เด็กๆคอยเนี่ยแหละครับ ไก่ทอด
เมีย
อ่ามีงาโรยไปด้วยนะป้าเจ้าเนี้ยเขา
ซื้อจากห้าดาวแน่
ค่อยๆทำ
โอ้โห
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ใช้มือได้เลยครับวันนี้อนุญาตใช้มือได้
เย้
น้ำจิ้มมันก็จะหวานๆเผ็ดๆนะครับ
ไปทั้งชิ้นเลย
อ่าเด็กๆถ้าคนไหนไม่ทานเผ็ดมากก็จิ้มนิดเดียวอย่าใช้เยอะ
จิเกียว
เกี่ยวบอก
ไปช้อนส้อมดิถ้าไม่อยากร้อนอ่ะ
เกี่ยวบอก คิดนะ
สวยดีกินอะไรดี
ก็บอก อืม
เออ
อันนี้ฉันก็ใช้
ใหญ่เกิน
นั่นแหละเอามือทานอย่างนั้นแหละครับ
ใหญ่เกิน หมดชิ้นนี้แหละ
ใช้มือนั่นแหละมันถึงจะอร่อยเออ
หมดแล้ว
โอ้ ก็เป็นมันชิ้นเล็ก
เพราะเดี๋ยวเราล้างมือได้ที่เราล้างก่อนทานอาหารอยู่แล้ว
เด็กเขียวดัง
ตอนเป็นเด็กนะทานอาหารทอดๆได้
แต่ตอนไหน
แต่พอโตขึ้นก็มันไม่ค่อย
บิว
มันมีมันเยอะครับมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับผู้ใหญ่มาก
เด็กเขียวดังด้วยต้นกล้า
นะครับอ่ะค่อยๆ
มันมีเกี๊ยว
คนไหนพูดคุยมากก็เดี๋ยวมันจะไม่ทันเพื่อนนะ
เหมือนวันที่กินพิซซ่าสิบคน นะ